เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้เลือกอยู่ครับ บ้านติดแม่น้ำครับ เป็นโครงสร้างบ้านนะครับ เรียกว่าเป็นสิ่งปลูกสร้างแล้วกันนะครับ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ด้านหน้าติดถนน ด้านหลังติดแม่น้ำ ขายไม่แพงด้วยเพียง 790,000 บาทเท่านั้นเอง ทำเลอย่างนี้ครับ ติดถนนติดแม่น้ำ 790,000 บาท คุ้มค่ามากครับ ตัวโครงสร้างบ้านก็ต่อเติมกันได้อีกครับ มี2หลังนะครับในที่ดินด้านหลังติดแม่น้ำพระปง หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 13 เมตร อยู่ในร้านแหล่งชุมชนนะ เปิดร้านค้าร้านขายของได้ น้ำไหลไฟสะดวก มีไฟทางหลวงด้วยครับ ไฟส่องสว่างทางครับ กลางคืนก็ไม่เปลี่ยว ต้นไม้เยอะร่มรื่นนะครับ ด้านหลังติดแม่น้ำอากาศเย็นสบาย น้ำไฟพร้อมแน่นอน แล้วก็ด้านหลังก็มีบ้านไม้อีกหนึ่งหลังนะครับ แล้วก็มีที่งอกด้วยครับ ที่งอกด้านหลังด้วย รวมทั้งแปลงในโฉนดก็จะเป็น1งานกว่าครับ พื้นที่ในโฉนด 99 ตารางวาครับ แล้วก็มีพื้นที่งอกด้านหลังอีก อากาศดีร่มรื่นครับ ยังเป็นธรรมชาติอยู่ ก็ไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำเป็นสไตล์ของตัวเองได้เลย บุกเบิกทำเป็นสไตล์ได้เลยครับ มีท่าน้ำด้านล่างด้วย อยู่คุ้งน้ำพอดี สวยๆ ราคาไม่แพงครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วย มาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินทำเลดีให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้านะครับ แปลงนี้อยู่ตำบลกบินทร์บุรี อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีน สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ